โพลีบีทไตรนี่นี่ก็จะได้อะไรบ้าง ก็ตัวแรกเลยนะพ่อเนี่ยหญ้านกสีชมพู นี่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 
โนหิน
โนหินโนแดงนี่โนหินโนแดงครับ ก้องแขนเนี่ยก้องแขน
ห้อง
แล้วก็อันนี้ก้นบึ้ง
ต้นบุญหรือถั่วดิน
ก้นบึ้งถั่วดินนะพ่อเนาะ
ครับ
บ้านเราเรียกถั่วดิน ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
หญ้ายาง
มี
นี่มีมดไหม
มีมีถูกต้อง
มีครบนะพ่อนะ
ครับ
เทียนนา อันนี้ปีกแมงดา นี่ปีกแมงดา สาบแร้งสาบกา
เราเรื่องสักกาวเหมือนมาไหม
มาหมดเลยนะไมยราบ
เขาไม่จะลาบเงินต้นนี้ก็
มีบอมีบอที่เป็นหนามนะพ่อนะ
มีมีเออมีกับว่าหลายทั้งคู่
ครับสาบแร้งสาบกาอันนี้ปอดนาไส้เอียนอ่ะ
เขาทำอยู่ อ่าเออละเอียด
ไส้เอียนเนาะอันนี้นกสีชมพูแล้วก็ข้าวนก
ถูกต้อง อืม
นี่
อันนี้บ้านเราเอิ้นพุ่มพวงก็เอิ้นทางหมาก็เอิ้น
อ่าแมนแมนหางมาพุ่มพวงใช้ตัวนี้เลยพ่อเนี่ย โพลีบีทไตรสามพลังบวก แต่ในคลิปที่พ่อเห็นนะจะเป็นตัวผงตัวนี้อันนี้มันจะแรงกว่าตัวผง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้มข้นกว่า นะเนี่ยมันก็จะมียาตัวนี้ด้วยพ่อเนี่ย ตัวโพลีบีทตัวนี้มันจะได้ตัวไอหางหมากับตัวก้องแขน อ่าตัวนี้หางหมาก้องแขนนะครับ
เราไปโน่นเห็นได้บ่
นี่ส่วนนี้คาเพอร์อันนี้จะได้โนหิน
อืม
โนแดง
อืม
ก้นบึ้งป
อืม
ีกแมงดาไมยราบเกลือตดหมูตดหมา
อืม อืม อืมอืม
สาบแร้งสาบกาได้หมดเลยพ่อตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอาวอนกาด
จับไปก่อน
อ่าจับไปตัวที่ทำให้ยาสองตัวนี้เข้าเนื้อกันได้ดีอ่าแล้วก็แก้น้ำกระด้างได้ปรับสภาพน้ำได้นี่คือตัวอาวอนกาดชุดนี้ว่า หญ้าสูงขนาดนี้จะได้อยู่สี่ไร่ หญ้าสูงขนาดนี้นะแต่ถ้าสูงขนาดนี้ก็จะได้สามไร่ พอหญ้าใหญ่มันต้องใส่เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ข้าว ข้าวข้าวฉีดได้ข้าวสิบห้าวันฉีดได้ไหมข้าวหนึ่งยี่สิบวันหรือหนึ่งเดือนเนี่ย
อ่าข้าวสิบห้าวันถึงยี่สิบวันยังฉีดไม่ได้พ่อ
ประมาณ อ๋อยังอ่อนอยู่
ต้องรอข้าวยี่สิบวันขึ้นไป
ยี่สิบวันขึ้นไป
แมนครับยี่สิบวันคือหนึ่งคืบขึ้นไปแล้วค่อยฉีดนะครับเนี่ยพอเอาข้าวหนึ่งคืบนะมันจะได้ฉีดได้หลายๆหน่อย
อืม
ได้ชุดละสี่ไร่ก็จะประหยัดตังค์ไว้อีกเพราะถ้าปล่อยให้โตไปนี่มันจะได้อยู่สามไร่ครึ่งได้สามไร่มันจะเปลืองยานะพ่อนะประมาณนี้อ่ากล่องนี้ปกติ
ประมาณยายายาหนึ่งเออข้าวหนึ่งเดือนฉีดได้เลยเนาะ
ฉีดได้เลยเอาเอาที่ความสูงข้าวดูหนึ่งคืบแบบว่าเป็นหลัก
เออหนึ่งคืบเนาะ
อ่าหนึ่งคืบนี่ฉีดได้เลย
ครับครับ ครับครับ
ทุกแนวหญ้าที่ที่ให้พ่อดูรูปเมื่อกี้เนาะ
อืมอืม
ครับนี่ชุดนี้เลยนี่เอากี่ชุดก่อนวันนี้
เอาห้าเดี๋ยวสี่ไร่ก็อ่ะประมาณ
ชุดหนึ่งได้สี่ไร่
สี่ไร่เนาะ
ของพ่อจะไร
สี่สองเป็นแปดสี่สามสองเป็นสี่สี่ห้ายี่ ยี่หกไร่
ยี่สิบหกไร่ยี่สิบหกไร่หารสี่เลยเนาะ
ต้องเอาอีก
หกชุด
หก
ครับหกชุดเอาครบหมดเลยนะ
ครับ
อ่ะครับเดี๋ยวจัดหกชุดให้พ่อเลยครับ นี่วิธีอัตราวิธีการใช้นะพ่อนะ แล้วก็อัตราการใช้ อันนี้สำหรับข้าวสูงหนึ่งคืบนะพ่อนะสูงหนึ่งคืบพ่อใช้หนึ่งฝาขวด
ครับครับครับ อืม
หนึ่งฝาขวดคือหนึ่งฝาขวดนี้พ่อนะ
ครับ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 
แต่ถ้ามันโตโตรุ่นนี้พ่อใช้หนึ่งฝาครึ่ง นะครับ คาเพอร์อันนี้คาเพอร์ก็ใช้ หนึ่งฝาขวดเหมือนกัน หนึ่งฝาขวดอันนี้นะพ่อนะ
ครับ
ถ้าสูงขนาดนี้หนึ่งฝาครึ่ง
ครับครับเข้าใจเข้าใจ
ครับ ส่วนอวันกาศก็ หนึ่งฝาขวดอวันกาศเลยพ่อนะครับ
ครับครับ
ทีนี้การฉีดอ่าเนื่องจากนี้มันฉีดแล้วข้าวมันจะเหลืองหน่อยพ่อไม่ต้องไปจี้ไปซ้ำแบบนี้นะ
อืม
พ่อหันหัวฉีดหงายขึ้นแบบนี้เลย เอาละอองลงฟุ้งฟุ้งฟุ้งแบบนี้ อ่าครับแล้วก็ตายได้เลยครับนี่จับให้พ่อเลย อ่างั้นพ่อถือหน่อยขอถ่ายรูป